L Pre-order Pre-order นี่ลูกค้ามาสั่งวันนี้ เหมือนมาสั่งวันนี้ ตอนถ้าตอนเช้าๆอ่ะ เย็นก็จะได้ของ ถ้าถ้าของมีถ้าของไม่มีก็ผลิตใหม่ก็สองวันสามวันประมาณนั้นนะสองวัน สองสามวันผลิตใหม่ให้ แต่พอเป็นไซส์ XL ใช่ไหมคะ เราก็จะเพิ่มอีกห้าสิบ เพิ่มอีกห้าสิบ พอพอเป็นไซส์เพิ่มไปเราก็จะเพิ่มห้าสิบห้าสิบห้าสิบอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากค่ะคุณป้า อันนี้ถ้าใครสนใจก็แบบทักทักมาได้นะคะ ทักทายกันมาได้ เพราะว่าจริง ๆ อ่ะ จริง ๆ มันก็ก็ชุดแบบเนี้ย มีไว้สักชุดหนึ่งก็ดีนะ เวลามันมีงานไง มันก็ได้ใช้ มีงานมันก็ได้ใช้ สีขาว สีดำ มีสีขาว มีสีดำ มีสีกลีบบัว มีสีฟ้านะคะ ที่จะต้องใช้กันบ่อยๆอ่ะ ก็มีสีเหลืองแบบเนี้ย ที่ใช้กันเรื่อยๆ ใช้กันเป็นประจำ ถ้าเป็นสีกลีบบัวนะบอกไว้เลยว่าสวยมากๆเลยอ่ะ ป้าเพิ่งสั่งมาวันนี้ ป้าบอกเพิ่งสั่งมา เนี่ย เห็นไหม สวยไหม แล้วเป็นไหมอิตาลีอย่างดีเลย อย่างดีเลย งานสอยนะคะ งานน่ะสอยนะคะ แขนสอย ชายสอยนะคะ ไม่ได้งานเย็บ งานบอกว่างานน่ะ ตัวเนี้ยที่ขายมานานแล้วนะคะ งานก็ฝีมือมาก ขายมาตั้งแต่ปีไหนล่ะ เอ่อ สอง อุ้ยนานแล้วตั้งแต่ตอนที่เราขายสีดำกันเยอะๆ เนี่ย ผ้ามันเนื้อดีเวลาเราใส่อะ ข้างในอะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ระคาย มันไม่ได้รักลูกแพร ขอบคุณมากค่ะ ลูกแพรสำหรับอะไรเขาเรียกซูเปอร์เหรอคะลูก ขอบคุณมากๆค่ะ เอ่อถ้ามาเร็วป้า มันตั้งนานแล้วที่ทาได้โพสต์ไปในไลฟ์อ่ะ โพสต์ไปในไลฟ์ ทาโพสต์ไปในคลิปพรีเมียร์ค่ะ ในคลิปพรีเมียร์น่ะ ทามีทุกสีนะคะพรีเมียร์นั้นน่ะ แต่พรีเมียร์นั้นน่ะทำไม่มีโฆษณาเลย ทำไม่มีรายได้จากจากคลิปนั้นเลยอ่ะ อันนี้ถ้าทำเป็นพรีออเดอร์ค่ะทำเป็นพรีออเดอร์เพราะฉะนั้นวันนี้จะแนะนำว่าเราทำเป็นพรีออเดอร์ เอ่อถ้าท่านใดสนใจใครสนใจมองตรงนี้แล้วอ่ะนะคะ สนใจก็สามารถทักมาได้นะคะ ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวจะมีช่องทางการติดต่อไว้ให้พี่มณฑาการันตีเลยว่า งานตัวนี้สวยมากๆจริงๆ เวลาใส่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ลูกค้ามารับของนะ เขาเป็นคนหุ่นดีมาก จะให้เขาลองนะคะ แล้วก็จะขออนุญาตเขานะคะ ไปลงชุมชนไว้ให้ดูว่าสวยขนาดไหน แล้วมีมีสีที่ที่ใช้กันอยู่บ่อยๆ ก็คือสีนี้นะคะ สีนี้แล้วก็มี นี่ค่ะ สีฟ้าที่ที่ใช้กันบ่อยๆนะคะ เอาสีที่แบบว่า ใช้กันบ่อยๆเลยอะนะคะ ใช้กันบ่อยๆเลยก็นี่ ก็มีสีเหลือง มีสีเหลืองแบบนี้ มันเป็นสีที่เราใช้แล้วก็สีม่วง สีฟ้า สีม่วง สีเหลือง สีดำ สีขาวนะคะ เป็นสีที่ทุกคนจะใช้กันบ่อยๆที่สุดแล้ว สีที่ใช้บ่อยที่สุดคือสีดำ สีดำนี่จริงๆอ่ะพี่มณฑาว่ามันมันควรมีนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่ะเวลาเราใส่ชุดสุภาพแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้มันเป็นปกติแล้วอะใส่ออกมาสวยมากนะคะ เวลาสีดำสีขาวก็แบบใส่มุนอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเหมือนน้องตะกี้เขาเป็นพิธีกรใช่ไหมคะ กับเอ่องานข้างบนเขาก็จะใส่ชุดแบบนั้นสวย ส่วนแบบนี้ก็เนี่ย พี่มณฑาเคยใส่สีดำเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเอารูปตัวเองลงไปโพสต์ก็ได้ ตอนที่ว่าเราเราใส่สีดำตอนนั้น ก็จะได้เอาไปโพสต์ลองดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าสนใจก็ทักทายพี่มณฑามาได้นะคะสำหรับไทยจิตรลดา เราไม่ได้มีแค่ไซส์ S M L นะคะ S M L นะคือ หนึ่งพัน แล้วก็จะบวกไซส์ห้าสิบใช่ไหม แล้วก็จะมี S M L แล้วก็มี XL สอง XL สาม XL สี่ XL ห้า XL นะคะ ใหญ่สุดให้ลูกค้าจนถึง L นะคะ L จริงๆคือ สี่สิบ L สี่สิบ สั่งมาได้นะคะ ถ้าใครเป็นไซส์พิเศษก็สามารถระบุมาว่าฉันจะใส่อกเท่านี้ บางคนเขาใส่อกเล็กสะโพกใหญ่ตัวใหญ่ เราจะหลับไซส์ให้ได้ แล้วก็ไลน์มาคุยกันก็จะตามนั้นเราจะตัดใหม่ให้นะคะ เป็นงานพรีออเดอร์นะคะทุกคน อย่าลืมนะคะ สนใจก็ทักพี่มณฑามานะคะ